สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม กะในมื้อนี้กะโชคชัย อินไทยแลนด์พาพี่ๆ น้องๆ นะครับ มา นี่ครับ ด้านหลังผม ท่านผู้ชมก็สิเห็นนะครับ ด้านหลังของผมนี่ก็ นี่ครับ เพียบเลย กำลังดำเลยครับ ดำได้ที่เลยนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่นปล่อยไว้จนแห้งแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆ น้องๆ นะครับ ไปชิมเบิ่งนะครับ ว่าแบบนี้ละที่ผมมักนะครับ คือกินแซ่บนะครับ ก็แต่ละคนก็แตกต่างกันเนาะครับ แตกต่างกันความชอบนะครับ บางคนจะชอบตอนที่เขาเอิ้นว่าสุกแบบบ่อบแห้ง แต่บางคนอบแห้งนี่สามารถเก็บได้โดนนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ปล่อยบ่ได้ใส่ตาข่ายนะครับ ด้านหลังของผมนี่บ่ได้ใส่ตาข่ายครับ ส่วนฝั่งทางพุ้นนี่ใส่ตาข่ายไว้เบิดแล้วครับ ทางพุ้นเพิ่นใส่ตาข่ายไว้ เนื่องจากว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ทัน เพิ่นก็เลยปล่อยไว้แบบนี้เลยครับ ก็ได้ขออนุญาตทางหัวหน้าไก่เจื้อนะครับ ประสานงานไปทางนายจ้างนะครับ ว่าขอมาถ่ายทำแล้วก็ชิมให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามรับชมได้ครับว่าแบบนี้ละที่ผมมักนะครับ ที่กินแซ่บๆ นี่ บางคนก็อาจจะมักคือผมนะครับ แบบแห้งๆ เดี๋ยวเป็นจั่งใดก็ไปเบิ่งเลยครับ ครับ สำหรับต้นนี้ก็อยู่นอกๆ เนี่ยก็ถืกนกถืกหยังจิกกินแน่แล้วล่ะครับ แต่ว่าก็ถือว่ายังโอเคอยู่ครับ นี่ก็คือพันธุ์อินทผลัมพันธุ์เดลีครับ เบิ่งแล้วก็มีฝนเนี่ยก็เสียหายไปเนี่ยครับ เพราะว่าอินทผลัมถืกฝนก็บ่ค่อยดีครับผม นี่ครับพี่น้อง แห้งเบิดแล้ว มีแต่สิหล่นลงข้างล่างครับผมตอนนี้ เพราะว่าเพิ่นคล้ายๆ กับว่าเพิ่นบ่ทันได้ว่างครับ แต่ละต้นก็ดำเลยครับ ดำเต็มที่ นี่ครับพี่น้อง กะมาตอนค่ำๆ ครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ว่าแบบนี้ละครับ แซ่บ เดี๋ยวผมจะชิมให้เบิ่งครับ มีอยู่ต้นหนึ่งครับที่ผมมักเลย อันที่ผมถ่ายมาต้นสองต้นนี่คือมันแห้งโดยที่เพิ่นบ่ได้อบ แต่ว่ามีอยู่ต้นหนึ่งครับ ผมสังเกตเห็นแล้ว เดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับ อันนี้ก็คือเบิ่งโดยรวมไปก่อนครับ ครับ นี่ครับ แห้งเบิดแล้วครับ อินทผลัมพันธุ์เดลี นี่ครับพี่น้องก็จับเบิ่งก็แห้งแล้วครับ แต่ว่าก็ต้องเอาไปอบอีกเทื่อนึงจังสิดีครับ จังจะกินแซ่บนะครับ นี่ครับพี่น้อง แต่ละต้นก็คักอยู่ ช่วงนี้ออกไปไสบ่ค่อยได้ครับ ก็คลิปก็อาจจะประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็เบิ่ง ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม สำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องอินทผลัมนะครับ อินทผลัมนี่ก็ โอ้ ราคาแพงนะครับ ที่บ้านเฮา ตอนนี้ก็ปลูกกันหลายครับ อยู่บ้านเฮา อันนี้จะเป็นพันธุ์กินสุกครับ พันธุ์เดลี พันธุ์เดลีครับ ครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับสวนอินทผลัมอยู่อิสราเอลครับ ความกว้างของเพิ่นก็จะประมาณ 6 คูณ 6 6 คูณ 6 เมตรครับ สำหรับพันธุ์นี้ เพราะว่าต้นก็บ่ได้ ต้นบ่ได้ใบบ่ได้กว้างแฮงครับ รถสามารถแล่นผ่าน แสงแดดสามารถผ่านส่งถึงกันได้ครับ เพิ่นก็เลยใส่ประมาณ 6 คูณ 6 โอ้ ต้นนี้ดกคัก นี่ครับ ดกคักดกแน่ครับ อันนี้นี่ก็มีหลากหลายครับ มีทั้งสีแดง สีแดงโตที่กำลังสิสุก โตที่สุกแล้วก็มีครับ สวัสดีครับ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป โอเค โอเค
ครับผม เพิ่งเลิกงาน
เพิ่งเลิกงานเนาะ ครับ โอเคครับผม นี่ก็หมู่เพิ่งเลิกงานครับผม หมู่เพิ่นก็เพิ่งเลิกงาน นี่แหละครับ ชีวิตของแรงงานไทยครับผม อยู่อิสราเอล เช้าไปทำงาน แลงก็มาเข้าบ้านครับ เข้าบ้านค่ำๆ นี่ครับ คือต้นที่ผมว่าครับ คือมันแห้งเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ สังเกตเบิ่งผมบีบนี่ครับ เนื้อมันจะแน่นไปเลยครับ คล้ายๆ อบแห้งเลย มีแค่ต้นเดียวครับที่เป็นแบบนี้ นี่ครับ แข็งๆ เลยครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้ก็แข็งครับ นี่ครับ โอ้ แบบนี้นะครับ กินแซ่บครับ นี่ครับพี่น้อง อินทผลัมที่เห็นขายอยู่ตามห้างอะ ถ้าเป็นหน่วยใหญ่ๆก็สิเป็นพันธุ์เม็ดจูนนะครับ เม็ดจูนเม็ดใหญ่ๆเพิ่นจะเขย่านะครับเขย่าแล้วให้ล่นตะข่ายเพิ่นจะทยอยเก็บเอาหน่วยที่สุกแล้วนะครับ บ่คือพันธุ์เดลีครับพันธุ์นี้คือเพิ่นปล่อยไว้แบบนี้เลยครับแล้วก็เก็บเทื่อเดียวเลย ขายยกสวนไปเลยครับ เพราะหน่วยมันจะบ่ค่อยใหญ่หน่วยมันจะบ่ใหญ่บ่สู้พันธุ์เม็ดจูนครับ แต่เดี๋ยวผมจะลอง ชิมให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ก็มีอยู่ต้นเดียวครับที่แห้งแบบได้ที่เลยครับแห้งแบบคือคล้ายๆเฮาอบแห้งครับ ครับนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับแบบนี้แหละครับคือที่ผมมามันกินแซ่บนะครับนี่ครับเพิ่นจะ ปล่อยไว้ให้มันแห้งแบบนี้เลยครับ นี่ครับเนื้อก็จะประมาณนี้ครับ เนื้อแข็งๆแน่นๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้เลย นี่ครับ อินทผลัมพันธุ์เดลีครับ ผมก็ว่ารสชาติก็แซ่บคือกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวชิมให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องหน่วยแรก รสชาติคงความหวานครับ คงความหวาน คงความหวานอยู่แต่ว่าบ่หวานแห้งครับเนื่องจาก คล้ายๆกับว่าแห้งแล้ว แห้งแล้วความหวานก็เลยจะลดหน่อยลงหน่อยนึงแต่ว่าความมันก็ยังอยู่ครับ สำหรับพันธุ์เดลีครับ ออกจากมันๆรสชาติจะมันๆแล้วก็ ออกหวานหน่อยนึงครับยังมีรสหวานอยู่ กินบาดได้ก็แซ่บคือเก่าล่ะครับพี่น้อง นี่ครับหน่วยนี้ครับ แห้งๆครับพี่น้อง นะครับเนื้อ เอาในออกก่อนครับ โอเคนี่ครับพี่น้อง เบิ่งไปอีกเทื่อนึงก็ซิมเบิ่งก็คล้ายๆครับ เฮากินบักม่วงกวนนะครับประมาณนั้นแหละแต่ว่าตัวนี้มันจะหวานกว่าบักม่วงกวน นี่ครับพี่น้อง นี่ครับกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าผมกินอ้างเด้อ <laughs> มาให้เบิ่งว่าเป็นการแชร์นะครับว่าพี่น้องนี่มักแบบใดแต่ว่าผมมักแบบนี้เนี่ยผมมักแบบคล้ายๆอบแห้งครับนี่ครับ กัดหน่อยนึงแล้วก็เอาเม็ดออก โอเคครับเอาเม็ดออกก่อนปึ๊บเนี่ยโอ้ยคักเลยบัดนี้ คล้ายๆบักม่วงกวนครับ แต่บักม่วงกวนอาจจะบ่หวานปานนี้เนาะครับ ครับหน่วยนี้ครับ ซิมอีกครับพี่น้อง จักหน่วยแล้ว4หน่วยแล้วบ่ นี่ครับ ผมก็จักเลี้ยวถือบ่ถือหรอกครับถ่ายกล้องมาเป็นปีแล้วครับเลี้ยวบ่ตรง อันนี้ครับพี่น้อง นะครับ เอาออกปึ๊บ แซ่บหลายนี่ครับ แบบนี้แหละแซ่บ โอ้หาหน่วยได้การครับพี่น้อง หาหกหน่วยนี่อิ่มเลยครับนี่ครับ กินนำกันอีกครับ กินนำกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับเอาอีกครับ นี่ครับพี่น้อง หาหกหน่วยนี่ได้การครับพี่น้อง คลิปนี้กับบ่มีอย่างไรครับ เป็นการ ชิมนะครับว่านี่แหละอินทผลัมต้องกินแบบนี้ครับเก็บไว้ได้โดนพร้อม สามารถเก็บไว้ได้โดนครับถ้ามันแห้ง ถ้าอบแห้งนี่จะเก็บได้ เป็นเวลานานเอาไว้กินเวลาเฮาหิว เวลาเฮาเลิกงานจังซี่นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคครับพี่น้องครับในคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับ พาพี่พาน้องมาชิมอินทผลัมนำกันครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ออกไปใช้บ่ได้นะครับฮอดวันที่11ก็อาจจะมีคลิปหน่อยลงนะครับ กะไว้ มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นแล้วนะครับผมก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยๆขึ้นนะครับโอเคครับผมไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งสบายดีกันทุกคนครับผม